สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท็อฟฟี่ เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนะคะ วันนี้พบกับช่วง Toffee รีวิวค่ะ วันนี้นะคะ Toffee จะมารีวิวเคสของ Playstation ไฟว์ สีใหม่ล่าสุดที่ออกมาใหม่ถึง สาม สีด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสี Starlight Blue สี Nova Pink แล้วก็สี Galactic Purple ค่ะ พูดง่ายๆว่าก็เป็นสีฟ้า สีชมพู สีม่วงนั่นเอง ที่ดูเป็นแบบนี้ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยพอมาเห็นของจริงนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ เฉดสีที่ออกมาใหม่นั้นนะคะ จะเอามา mix กับสีเดิมๆก็ได้ หรือว่าจะใส่แบบเพียวๆก็ได้อย่างที่ท็อฟฟี่ทำให้ดูในคลิปนี้นะคะ ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะสีมันแป่นไปหรือเปล่า แต่พอเราเอามาจับคู่สีหรือผสมกันเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยกว่าที่คิดมากๆ โดยเฉพาะสีดำกับชมพูเนี่ยพอผสมแล้วมันเหมือนวงเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่งที่ชื่อว่า Blackpink อ่ะจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับ Blackpink เนี่ยก็สามารถที่จะ mix ทั้งสีดำแล้วก็สีชมพูตัวเนี้ยได้ ส่วนตัวเคสเนี่ยทุกสีเลยนะฮะตัวผิวมันเนี่ยจะเป็นผิวแบบด้านๆจับแล้วแบบนวลมือ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวที่ท็อฟฟี่รู้สึกเลยก็คือทุกเคสไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามเนี่ยตัวกรอบมันเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราติดตั้งหรือว่าเปลี่ยนเสร็จเนี่ยเราก็ควรที่จะหาผ้าหรืออะไรเนี่ยมาเช็ดนะฮะให้รอยมันหายไปไม่งั้นเนี่ยพอเราเหลือบตาไปเห็นมันจะรู้สึกหงุดหงิดตาต้องเช็ดหลายๆรอบอะกว่าจะออกเลยแล้วก็เวลาฝุ่นเกาะเนี่ยจะค่อนข้างเห็นชัดค่ะเพราะฉะนั้นต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าจะใช้เคสของ Playstation จริงๆตัวเคสของ Playstation เนี่ยฝุ่นเกาะง่ายอยู่แล้วก็คอยหมั่นทำความสะอาดกันแล้วกันนะคะซึ่งราคาของเคส Playstation ไฟว์ เนี่ยจะราคาเท่ากับตัวที่ออกมาก่อนหน้านั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีแดงก็คืออยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะส่วนตัวที่เซอร์ไพรส์มากเลยคือสีฟ้าเพราะว่าเราเห็นสีฟ้าจากภาพตอนเปิดตัวเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะสวยหรือวะแต่ว่าเอาเข้าจริงสวยกว่าที่คิดเยอะมากสีม่วงก็เหมือนกันพอมาผสมกับสีชมพูก็สวยเอาจริงๆทุกสีเนี่ยมันจะดูเก๋มากถ้าเกิดว่าเอามาขะกันแต่ถ้าเกิดจะขะกันจริงๆก็บอกเลยว่าก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยทำให้คนที่กำลังตัดสินใจซื้อเคสของ Playstation ไฟว์ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเลือกสีไหนดีสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูจนจบคลิปนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ท็อฟฟี่ เป็นตุ๊ดซ่อมคอมด้วยทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ Channel YouTube นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ